ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งถึงเมนูปุ่มคำบรรยายแทนเสียงสำหรับท่านผู้รับชมที่มีปัญหาทางการได้ยิน สำหรับคลิปวิดีโอของทางช่อง ท่านสามารถแตะที่หน้าจอด้านบนขวาของโทรศัพท์จะปรากฏรูปเครื่องหมายฟันเฟือง ให้แตะที่ปุ่มดังกล่าวจะปรากฏหน้าต่าง การตั้งค่าปุ่มคำบรรยายแทนเสียง ซึ่งทางช่องได้ตั้งค่าไว้3ภาษา คือภาษาไทย อังกฤษ ฝรั่งเศส ท่านสามารถเลือกแสดงภาษาคำบรรยายได้ตามใจชอบ และหากท่านไม่ต้องการให้แสดงคำบรรยาย ก็แตะไปที่รูปเครื่องหมาย CC สำหรับการแสดงคำบรรยายแทนเสียงนี้ ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยโปรแกรมอัตโนมัติ หากมีการสะกดคำผิด หรือมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ผมเชื่อว่ามีท่านผู้ชมหลายท่าน อยากทราบว่าลายสือไทยโบราณนั้นทำไมถึงมีความยากมาก และไม่มีใครอ่านออก วันนี้เราลองมาเรียนรู้ถึงวิธีการอ่านที่หลวงปู่อ่ำได้เฉลยไว้ จากชิ้นส่วนดินเผา หลวงปู่อ่ำใช้คำว่า เข้าใจว่าน่าจะเป็นฐานวงล้อธรรมจักร ซึ่งหลักฐานชิ้นนี้ได้มาจากบ้านสะโบด นายบุญมีเกลี้ยงหมดจดเป็นผู้นำมาถวาย ความพิเศษของหลักฐานชิ้นนี้ก็คือ เป็นลายเซ็นชื่อของบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ในสมัยพระเจ้าตะวันอาธิราช คราวนี้เราลองมาอ่านลายสือไทยโบราณดู หลวงปู่อ่ำท่านได้ใช้กระดาษลอกลาย เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านท่านผู้ชมลองวิเคราะห์และอ่านลายสือดู ผมเชื่อว่าอย่างน้อยท่านผู้ชมต้องอ่านได้หนึ่งคำ นั่นคือคำว่าขุน ขอขวด สระอุ นอหนูนั้นชัดเจน และเมื่อเห็นสระแอ ถึงแม้ว่าตัวอักษรต่อไปจะอ่านไม่ออก แต่เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านสามารถเดาได้ คราวนี้ลองมาดูคำเฉลยของหลวงปู่อ่ำ ท่านอ่านว่า ขุนแสนไพรสร้าง คำว่าขุนในสมัยนั้นเขียนด้วยขอขวด และคำว่าสร้างเขียนกันแบบตรงๆ ไม่มีรอเรือ เมื่อเราอ่านมาถึงตรงนี้ เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่าน คงอยากจะเริ่มศึกษา และฝึกการอ่านลายสือไทยโบราณนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีบางท่าน เคยสัมผัสกับลายจารึกนี้มาก่อน เมื่อครั้งในอดีตกาล พอมาเห็นลายสือนี้เข้า อาการของเก่าท่านอาจจะกำเริบ เกิดจำเรื่องราวเมื่อครั้งหนหลังได้ ใครจะรู้ พอถึงตรงนี้ผมเดาว่ามีบางท่าน คงอยากจะทดสอบการอ่านเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อย ภาพหินสองก้อนที่ถูกทุบบริเวณถ้ำฝาโถ มีรอยจารึกดังนี้ ท่านผู้ชมลองทดสอบดูอีกครั้ง และเพื่อไม่ให้เสียเวลา คำเฉลยการอ่าน จะอยู่ในตอนท้ายคลิป เมื่อปีพ.ศ. 239 พระเจ้าโลกลวาสุวรรณภูมิผู้เป็นเพื่อนของพระเจ้าอโศกส่งพระทองดีญาณจรโน ไปสู่อินทรรัฐหรืออินเดียให้ขุนเสมียนเขียนหนังสือฝากเพื่อนผู้เป็นพุทธสาวกเดือน 4 แรม 2 ค่ำปีมะโรง พุทธกาล 239 เพื่อเรียนพระไตรปิฎกกับพระโมคคัลลีปุตตติสสะ พร้อมภิกษุรวม10 องค์ คือภิกษุอ้อมภิกษุถมภิกษุเติมอุ่นภิกษุเคลื่อนภิกษุอิน ภิกษุขุยภิกษุแถนภิกษุโทนภิกษุกระต่าย และมีผู้เป็นศิษย์ทั้งสามเณรทองวนสามเณรผิวพร้อมคนอื่นและคนงานเป็น10 คน ทั้งต้นเรือเป็นเพื่อนเดินทางไปในเรือด้วยกันพร้อมทั้งพราหมณ์อิสระผู้ที่พระเจ้าโลกละวาฝากไปให้พบกับพระสหายอโศกขุนเสมียนเขียนคำในพุทธกาล 240 ผมได้เคยกล่าวไปแล้วในครั้งหนึ่งในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรมาเกิดเป็นขอมและท่านไม่ได้มาเพียงพระองค์เดียวท่านมีทีมงานของท่านมาด้วยท่านพระทองดีญาณจรณะ ผู้ที่จะมาเกิดเป็นพุทธอุปถากในอนาคตท่านก็ลงมาทำหน้าที่ซึ่งแตกต่างกันออกไป ญาณจรณะอยู่อโศการามอโศกฝากโมคคลีสอบวินัยปิฎกเรียนสอบสุตตันตปิฎก อภิธรรมปีหนึ่งจำหมดแล้วสอน2 ปีอโศกเอาอาหารมาหาทุกวันคนชาวมคธดีอันมากมีคนมาถามข่าวคนอันมีองค์อโศกเมียชื่อศีลยานวตี เมียอันมาถือศีลนี้คนที่225ไม่มีลูกชายมีลูกหญิงชื่อเทวราชินี จากจารึกกระเบื้องจารจะเห็นได้ว่าพระเจ้าอโศกมีชายาจำนวนมาก เกินกว่า200 คนเพราะคนที่มารักษาศีลอยู่เป็นประจำ ท่านพระญาณจรณะใช้คำว่าคนที่225 ญาณจรณะตัวยานเมื่ออยู่ในอโศการามใหญ่โตมีอุโบสถพระพุทธรูปทั้งล้อธรรมกวางหมอบ และตัวสีหคู่ อันหมายถึงอโศกดีคู่ดุอันมีสีหคู่กวางและโค และเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆตามที่ท่านพระญาณจรณะกล่าวไว้ก็ต้องอาศัยบารมีของหลวงปู่อ่ำที่ท่านอ่านลายจารึกโบราณ ที่เขียนไว้ที่พระพุทธรูปที่สร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช หลวงปู่อ่ำอธิบายว่าพระพุทธรูปหินสลักว่า กาตรารูปสิงโต3ตัวที่ฐานนั้นยืนยันว่าเป็นสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชส่วนลายสือพรามินได้จารึกเป็นแบบเหลี่ยมซึ่งดูแล้วจะเห็นไม่ตรงกับแบบที่ทำกันไว้ อ่านได้ว่าพุทธนิมิตโคตมะคิลิอมลาอโศกเทวี ปุณระยะปุถะปิโต แปลความได้ว่าพระพุทธนิมิตโคตมะอันคิลิอมราพระเทวีของพระเจ้าอโศกประกาศให้รู้ว่าได้ประดิษฐานแล้วสตีสมคะเทอภิสิเตอนุมาปาเจ แปลว่าได้สร้างไว้หลังอภิเษกในมคธ36ปีสมสัตตาพชุปุญญะนิทอาตมาสุมะสุขิตาสตุแปลความได้ว่าหมู่สัตว์ผู้เสมอกันคบกันสร้างขุมบุญญะเป็นตัวตนจึงเป็นสุขตลอดกันเถิด ญาณจรโนพร้อมด้วยคณะเดินถอลุมพินีอโศกอธิราชสั่งวีตโศกเดินนำมีสหภิกขุคน122ลุมพินีที่คนรู้ว่าพุทธบังเกิดมหามายาเทวีพักพึ่งสวนรังนางออกลูกตรงนี้ลุมพินี ลุมพินีวันสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้ามีสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญประกอบไปด้วยเสาอโศกวิหารมายาเทวีและซากอิฐเก่าๆ ตั้งอยู่ที่ประเทศเนปาลณปัจจุบันนี้บริเวณเสาอโศกล้อมไว้ด้วยรั้วเหล็กมีแผ่นทองเหลืองที่ถอดคำจารึกติดไว้ถอดคำจารึกด้วยอักษรพรามีมีใจความว่าพระเจ้าอโศกเสด็จมาประกอบพิธีบูชาที่นี่เพราะพระพุทธเจ้าประสูติที่นี่ซึ่งถ้าหากเรารู้เพียงแค่นี้ก็นับว่าเสียของหลวงปู่อ่ำท่านอ่านได้จารึกตัวพรามินกลมและเหลี่ยม อ่านว่าเทวานะปิเยนะปิยทัสสินะลาชินะวิสติวะสาพิสิเตนะ แปลว่าพระราชาปิยทัสสีทรงเป็นที่รักของเทพยดาอภิเษกแล้ว20ปี อะตนะอาคาจะมหียิเตนะหิทะพุเทชาเตสักยะมุนีติแปลว่าด้วยพระองค์ได้เสด็จมาด้วยมหาพยุหยาตาณที่นี้พระพุทธเจ้าเกิดแล้วทรงพระนามว่าสักยมุนีศิลาวิคทะพีจากาลาปิตะศีลาถังเพจะ อุสปาปิเต แปลว่าให้กระทำศิลาจารึกและให้ยกเสาศิลาด้วย หิทะภควังชาเตติลุมินิคาเมอุภลิเกกเตแปลว่าในเพราะที่นี้พระผู้มีพระภาคเกิดแล้วคือลุมมินิคามให้ยกเลิกเก็บภาษี อะทะภาคิเยจะแปลว่าซึ่งได้เก็บอยู่1 ใน 8ของผลได้ เราจะเห็นได้ถึงความสำคัญของเสาอโศกต้นนี้ ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ว่าพระเจ้าอโศกเสด็จมาประกอบพิธีบูชาที่นี่เพราะพระพุทธเจ้าประสูติที่นี่แต่คำประกาศนี้มีค่าเท่ากับพระบรมราชโองการให้ยกเลิกการเก็บภาษีของเมืองนี้ ซึ่งจากเดิมเคยเก็บอยู่1 ใน 8ของผลที่ผลิตได้ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ ต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ศิลาเลขาหินเขียนและเสาหินซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชทรงให้สร้างนี้พ.ศ. 238 ท่านพระญาณจรณทองดี ท่านเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้เมื่อพ.ศ. 242 ซึ่งห่างกันเพียง 4 ปีหรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายกว่านั้นอีกเสาอโศกนี้สร้างในปี 238 ท่านพระญาณจรณะออกเดินทางจากสุวรรณภูมิปี 239 อีกสถานที่หนึ่งที่ท่านพระญาณจรณะ ไปเยี่ยมชมก่อนหน้านี้คือในปีพ.ศ. 241 ญาณจรณะมาพาราณสีพร้อมคณะปี 241 เดือนยี่ขึ้น1ค่ำ พักวิหารมูลคันธะนี้อันอโศกสร้างเป็นที่ระลึกพุทธะได้แสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ให้ปัญจวัคคียะคือโกณฑัญญะรู้แจ้งเมื่ออโศกสร้างมูลคันธวิหารสร้างหลักหินคู่มีสือแจ้งมีโคยืนคู่สีหะคู่นอนกวางคู่หมอบสือว้าตรงนี้พุทธแสดงธรรมต่อปัญจวัคคียะชื่ออิสิปตนะมิคทายวัน อโศกให้ในอภัยทั่วตัวมิขะในนี้ และแล้วก็มาถึงเรื่องสำคัญเมื่อลายสือไทยและเลขไทยไปปรากฏณชมพูทวีปอินเดีย หลวงปู่อ่ำท่านกล่าวว่ากระเบื้องจานหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศิลาเลขาชิ้นนี้ถูกพบที่ประเทศอินเดีย โดยหลักฐานชิ้นนี้ได้มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า The Way of the Buddha ซึ่งท่านพระมหาพิจิตรทิตวันโนปท9หลวงปู่อ่ำวงเล็บไว้ว่าพ.ศ. 219 เป็นพระศรีวิสุทธิกวี วัดโสมนัสวิหารนำมาจากประเทศอินเดีย นั่นแสดงว่าหลักฐานชิ้นนี้ทางอินเดียจะต้องพบเจอก่อนพ.ศ.
2519 ตัวอักษรที่ปรากฏด้านบนศิลาเลขา ทางอินเดียอ่านได้เพราะเป็นลายสือพรามินอ่านว่า จัตตาริ อิมานิภิกขเว อริยสัจจานิ กตมานิ จัตตาริ ทุกขันติภิกขเวอริยสัจจัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ทุกขนิโรโท อริยสัจจัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง แต่แล้วก็ปรากฏว่าแขกตกม้าตาย เมื่อปรากฏลายสือแปลกๆที่บริเวณขอบศิลา แขกอ่านไม่ได้ อ่านไม่ออก และไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร หลวงปู่อ่ำท่านคงจะนึกขำอยู่ในใจ นี่ต้องให้แขกมันรู้ฤทธิ์ของคนไทยซะบ้าง หลวงปู่อ่ำเฉลยลายสือตัวแปลกๆ เพราะครึ่งต้นเป็นลายสือขอมไทย ครึ่งท้ายเป็นลายสือไทย ซึ่งคณะพระญาณจรณทองดีไปเขียนไว้แต่ปีพ.ศ. 242 จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้เลยว่า เมื่อนักประวัติศาสตร์ของแขกอ่านหนังสือไม่ออก จึงสรุปและให้คำอธิบายหลักฐานชิ้นนี้ว่า ถูกสร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 3 หรือเมื่อพ.ศ. 843 ทีนี้เรามาดูคำที่นักวิชาการของอินเดียอ่านไม่ออก คำแรกอ่านด้วยลายสือขอม อ่านได้ว่ามิกทายวัน พุทธวัสสา และลายสือครึ่งท้ายเขียนด้วยลายสือไทย อ่านได้ความว่าปรินิพพานแล้ว 242 ในแผ่นจารึกกระเบื้องจาร ระบุไว้ว่า อโศกสร้างหินหลักศิลา ต้นหนึ่งล้อธรรมะ โคคู่ สีหะ มีสืออโศก ชื่อพรามิน เขียนว่าในที่นี้ อโศกอภิสิตะ 20 ปี พ.ศ. 238 มาถึงลุมพินีที่อันพุทธะเกิด พาฝูงคนพ้นทุกข์ ญาณะมาปี 242 เดือน 6 เมื่อหลักฐานปรากฏในศิลาเลขาชิ้นนี้ ได้ถูกค้นพบขึ้นที่ประเทศอินเดีย และนักวิชาการอินเดียก็ยอมรับว่าเป็นของจริง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับรองในส่วนที่เป็นลายสือไทย ก็เพราะว่าอ่านไม่ออก ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดแขกอ่านออกขึ้นมา เราก็อาจจะไม่ได้เห็นหลักฐานชิ้นนี้ ก็อาจเป็นไปได้ อุทาหรณ์เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ข้อมูลหรือสิ่งที่นักประวัติศาสตร์ทั้งหมดบอกกล่าวกับเรานั้น อาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งอาจเป็นเหตุทำให้เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตกาลถูกเขียนขึ้นมาใหม่ ตามความเชื่อหรืออคติของนักประวัติศาสตร์นั้นๆ เช่นเดียวกับหลักฐานที่ค้นพบที่สารนาถประเทศอินเดีย เมื่อนักวิชาการเหล่านั้นบอกว่าสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ.
243 ทั้งที่แท้จริง จารึกนั้นมีคำตอบอยู่ในตัวเองว่าสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 242 ระยะเวลาที่นักวิชาการบอกผิดพลาดนี้ถึง 601 ปี และผมเชื่อว่าทุกวันนี้คนอินเดียก็คงยังเชื่อว่า หลักฐานชิ้นนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 843 ตามคำบอกกล่าวของนักวิชาการ ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน คนอินเดียถึงจะรู้ความจริง เช่นเดียวกับประเทศไทย ที่นักประวัติศาสตร์ทั้งหลายต่างพากันบอกว่ากระเบื้องจานเป็นของปลอม มีอยู่ตอนหนึ่งหลวงปู่อ่ำได้เขียนเล่าว่า มีเจ้าหน้าที่ของทางการกลุ่มหนึ่งพร้อมด้วยนายทหารหลายคน เข้าไปยังวัดพิพลีและได้บอกกับเจ้าหน้าที่ของทางวัดว่าขอยืมไปดูเป็นตัวอย่างและเป็นหลักฐานเพื่อจะพบอีกจะได้ช่วยกันเก็บรักษาไว้ คณะคนชุดนั้นหายเงียบไปทวงคืนหลายครั้งก็ไม่นำมาส่งอ้างว่าส่งไปให้เขาพิสูจน์ที่เมืองนอกสุดท้ายก็หายสาบสูญไปหมด หลวงปู่อ่ำท่านกล่าวว่าความจริงเขาให้ขอยืมไปดูเป็นตัวอย่างไม่ใช่ให้ไปพิสูจน์เราถือกันว่าดูของเป็นทำไมจะต้องส่งพิสูจน์เหมือนเป็นคนแล้วประโยชน์อะไรจะต้องส่งตัวคนนั้นไปพิสูจน์ว่าเป็นคนแน่หรือไม่ใช่คน สำหรับพระทองดีญาณจรณะ ซึ่งได้เขียน จารึกไว้ในศิลาเลขา ที่พบที่ประเทศอินเดียนี้ ท่านได้ประกอบคุณความดีไว้อย่างมากมาย ที่ช่วยให้พุทธศาสนา อย่างรากลึกลงในดินแดนสุวรรณภูมิสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อพ.ศ. 298 พระเจ้าตะวันอาธิราชได้สถาปนาท่านขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรก ถือได้ว่าท่านเป็นปฐมบทของพระสังฆราช ที่สืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนานกว่า 2,000 กว่าปี สำหรับคำจารึกก้อนหินสองก้อนที่ถูกทุบแตกที่ถ้ำฝาโถ ซึ่งได้เกริ่นไว้ในช่วงต้นนั้นหลวงปู่อ่ำท่านอ่านได้ความเป็นคำจารึกชื่ออ่านได้ว่างามตาเรืองฟ้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ